สวัสดีครับ ผมนายเชยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ จริงๆก็คืออธิบายนะครับ เกี่ยวเรื่องของ Android Context นะครับ หรือบางทีเราก็เรียก Application Context นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ Context คืออะไรนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ ผมทำการ search ใน Google นะครับ แล้วก็เจอเป็นลักษณะ definition ของ Context ใน Android นะครับ ว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดผมจะแปลเป็นไทยก็คือง่ายๆว่า Context นะครับ ก็คือ class class หนึ่งที่ใช้ในการเข้าถึงนะครับ Resource หรือกลุ่มคลาสต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในระดับ Application Level เช่น การเปิดหน้าจอ Activity นะครับ การสั่งรันพวก Broadcast สั่งรัน Service ต่างๆ ในเคสนี้พูดง่ายๆคือ Context คือคลาสที่บรรจุฟังก์ชัน บรรจุ method พื้นฐาน บรรจุข้อมูลพื้นฐานที่ เอ พี ไอ หรือฟังก์ชัน หรืองานอะไรบางอย่างใน Android นะครับ หลายๆตัวต้องใช้ ดังนั้นบ่อยครั้งที่เวลาเราทำการเรียกใช้ฟังก์ชันอะไรบางอย่างใน Android หรือเรียกทำการเรียก Resource หรือทำการอ้าง Resource อะไรบางอย่าง มันจะขอให้คุณทำการใส่ Context ให้มัน คราวนี้เรามาดูกันแบบให้เห็นภาพมากขึ้น ตอนนี้ผมอยู่ใน Workshop Workshop หนึ่งนะครับ สนใจว่ามันมาจากตัวแอป Compact Activity แล้วกันนะครับ ยังไม่ไปแคร์ว่าในนี้มีโค้ดอะไรบ้าง ผมจะทำการกระโดดไปที่ method ชื่อว่า on create โอเคไหมครับ ในเคสนี้คุณจะเริ่มเห็นที่แรกก่อนก็คือตัวที่ชื่อว่า get application context นะครับ นี่คือรูปแบบในการดึงตัว context หนึ่งรูปแบบนะครับ context คุณสามารถดึงได้หลายแบบ นะครับ ในเคสนี้คุณดึงไปเพื่ออะไร ผมยกตัวอย่างให้คุณดูง่ายๆ อย่างตัวอย่างนี้ครับ ผมทำการพิมพ์คำว่า toast นะครับ เพื่อทำการพิมพ์ข้อความ ในเคสนี้ผม dot make คุณจะเห็นว่ามันต้องการผมส่ง context ให้มัน แน่นอนครับ ผมสามารถพิมพ์คำว่า get application context นี่คือการ return object ของ context นะครับ ใส่ข้อความอะไรบางอย่างเข้าไป ตามด้วย toast dot long dot show ตัวฟังก์ชันตัวนี้จะ return object ของ context context เป็นเสมือนน้ำนะครับ ถ้าเกิดเปรียบว่าทุกคนในโลกนี้ก็เหมือนแอป แอปทุกๆตัวนะครับ ก็ต้องการน้ำนะครับ ในเคสนี้นี่คือเอ่อ เป็นคำนิยามง่ายๆจากผมง่ายๆคือเป็น คลาสที่ provide นะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานที่ต้องใช้ในการเรียกใช้ตัวอย่างเช่นอะไรนะครับ คุณสามารถใช้ตัว context ในการที่สั่งโต้ได้ เพราะมันขอให้คุณใส่ คุณสามารถทำการ start activity ได้ในการผ่านตัว context เช่น start activity โอเคไหมครับ ตอนนี้คุณจะเริ่มแบ่งๆว่าการ start activity ที่คุณรู้จักกันดี ส่วนมากคุณจะทำการพิมพ์ตรงๆแบบนี้เลย ถูกต้องไหมครับ ซึ่งหมายความว่าไงครับ ทำไมเราต้องผ่านตัว get application context ล่ะ ในเมื่อตรงนี้ก็สามารถเรียกได้ เพราะจริงๆแล้วนะครับ การที่คุณจะเรียก start activity จากนี้ตรงๆเลย ก็เรียกได้ถูกต้องไหมแล้วทำไมถึงเรียกได้ เพราะจริงๆแล้วตัว activity ทุกตัวทำการ extend มาจากตัว context ถ้าเกิดทำการเข้าไปดูในคลาสที่ชื่อว่า app compact activity ซึ่งคุณสามารถจ้ำเข้าไปดูได้ถึงรากเหง้ามันเลยว่ารากเหง้าจริงๆมันมาจาก context หรือเปล่า วิธีการคือการกด command ค้างไว้หรือ control ค้างไว้ คุณจะเห็นว่าในเคสนี้มันจะกดลิงก์เข้าไปได้มันจะกดลิงก์เข้าไปเพื่อดูรากเหง้ามันคุณจะเห็นว่ามัน extend มาจากอะไรครับ fragment activity ผมกดไปทีนึงครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำการดูรากเหง้าของมัน คุณจะเห็นว่ารากเหง้ามันดิวดาวไปเรื่อยๆ จนถึงระดับที่เรียกว่า context theme wrapper สุดท้ายคุณจะเจอคำว่า context wrapper กดไปทีครับ ตอนนี้คุณเห็นแล้วว่ารากเหง้ามันคือ context โอเคไหมครับ ตอนนี้เริ่มเห็นภาพอย่างครับว่าตัว activity จริงๆแล้วของคุณเนี่ย ก็คือทำการสืบทอดจาก context นั้นการที่คุณจะทำการเขาเรียกว่าพิมพ์คำว่า start activity ตรงๆเลยก็ได้ เพราะว่ามันก็คือ context เหมือนกันดังนั้นจะหมายความว่าตรงนี้คุณจะใส่เป็น this ก็ได้ แล้วทำไมไม่ใส่เป็น this อ่ะ โอเคไหมทำไมต้องใส่เป็นยาวๆที่ชื่อว่า get application app get application context เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่เป็น this บางทีมันจะไม่ work ในบางกรณี ตัวอย่างเช่น ผมทำการสร้างปุ่มมาปุ่มหนึ่งนะครับ ในเคสนี้แน่นอนปุ่มนี้ต้องการ context ผมจะใส่ context ให้มันในการใส่ short form แบบ this โอเคไหมครับ เอาล่ะผมมีปุ่มแล้ว ผมจะทำการดัก event ของปุ่มนี้ในการเรียก set on click listener เอาล่ะผมจะลองทำการเอาโต๊ดนะครับ ตัวนี้มาใส่อย่างนี้แทน คุณจะเห็นว่ามันไม่ error อะไรเลย ทุกอย่างเหมือนจะ perfect แต่ถ้าเกิดผมทำการเปลี่ยนไอ้ตรงนี้มาเป็นคำว่า this คุณจะเห็นว่าข้างนอกผมก็สามารถที่จะยังคง compile ได้ไม่มี error แต่ถ้าเกิดผมทำการ copy นี่มาใส่ช่องนี้เมื่อไหร่ error เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้คุณกำลังกระทำอยู่ภายใต้เขาเรียกว่า anonymous class นะครับ นี่เป็นคลาสย่อย พูดง่าย scope ของ this ตัวนี้เป็น scope ที่มองเพียงแค่ภายใต้คลาสตัวนี้ วิธีการแก้คือบางคนก็จะทำการใช้เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า toast เหมือนกันแค่นี้มันจะมีตัวนี้ครับ เป็นแบบ short shortcut ถ้าเกิดคุณเลือกตัวนี้ปุ๊บจะทำการ generate นี้ให้ คุณจะเห็นว่าในเคสนี้มันจะทำการอ้างชื่อ activity และ dot this อีกทีนึงพูดง่ายๆคือ activity ชื่อนี้นั่นเองทันไหมครับ แต่ด้วยวิธีการนี้ด้วยวิธีการนี้นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาตามมาว่า ถ้าเกิดคุณก๊อปโค้ดตรงนี้ ไปใส่ไว้ที่ activity ตัวอื่น สมมุติว่าผมไปใส่ในหน้า success แน่นอนมันก็จะ error เนื่องจากอะไรครับ มันไม่รู้จักตัว main activity ใน scope scope นี้ ทันปะแต่ถ้าเกิดคุณใช้เป็นคำว่า get application context ทุกอย่างจบไม่ว่าคุณจะทำการ copy code ตรงนี้ไปไว้ที่ไหนใน activity มันได้หมด ตอนนี้เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่า context คืออะไร แล้วเราสามารถทำการดึง object ของ context มาได้ไงนะครับ ถ้าผมจะเขียนเป็น comment ก็สามารถเขียนได้ สอง แบบก็คือใช้ this หรือใช้ activity ของเราก็คือสมมุติชื่อว่า main activity dot this หรือใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า get application context ปัญหาคือบางครั้งการเรียกฟังก์ชันนี้อาจจะไม่สามารถดึงค่าค่านี้ได้ ตัวอย่างเช่น การเรียกใน fragment ในกรณีถ้าเกิดคุณอยู่ใน fragment การที่คุณจะเรียกคำว่า get application context สักตัวหนึ่งอาจจะเรียกไม่ได้ ตัวอย่างเช่นในเคสนี้ผมอยู่ที่นี่เมื่อผมต้องการจะโต๊ดที่บรรทัดนี้ ผมขอใช้ short form นะครับ แน่นอนผมต้องการเปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่า get application context คุณจะเห็นว่ามันไม่มีให้คุณเรียก ถ้าเกิดในกรณี fragment คุณต้องใช้คำว่า get activity แทน โอเคไหมครับ ซึ่งการ get activity เทียบเท่ากับการดึง object ของ class activity ซึ่งผมก็ย้ำไปแล้วว่า class activity จริงๆ แล้วก็ extend มาจาก context โอเคไหมเราไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งเราไม่มีความจำเป็นต้องมานั่งทำการกด dot แล้วก็ get application context อีกทีหนึ่งโอเคไหมเพราะว่าผลลัพธ์มันเท่ากันในกรณีนี้ เคลียร์ไหมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดผมทำการลบโค้ดตรงนี้ทิ้ง ก็กลับมาที่ตรง main activity นะครับ เราก็จะได้อีกเคสหนึ่งก็คือการพิมพ์คำว่า get activity นะครับ แต่ในเคสนี้เฉพาะในกรณีของที่เป็น fragment only โอเคไหมครับ in fragment นะครับ และนี่คือนะครับ way to get ตัว context object นั่นเองโอเคไหมครับ เอาล่ะ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจ Context มากขึ้น Context คือคลาสที่ provide เอ พี ไอ อะไรบางอย่าง ที่คุณสามารถนำไปทำการสั่งเปิด activity ได้ เปิด database ได้ การที่คุณจะ get context ได้มีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ คือใช้ this เลย แต่คุณใช้ this ได้ ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ภายใต้ scope ที่คุณสามารถเรียกได้ ถ้าไม่ได้ คุณจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ควรเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ หรือจะใช้แบบนี้ภายใต้ fragment นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ